แกนอกฟอบ่เราแกก็บ่ได้นอกฟอ
ตอนนี้
เส้นละ 2 บาทนะคะ
โอ้ย ตายกู เส้นละ 2 บาท มันหัวตั้งแต่เนี้ย
รับถอนผมหงอก เส้นละ 2 บาท
บ่ได้นับซ้ำแน่
ไอ้แม่หัว
อันหัวนี่ได้เป็นพัน
หัวนี่ได้เป็นพัน
เส้น 2 บาท
แอล ซูมไม้ไก่แอล แอล ซูมไม้ไก่
ป้าเส้นแยะเลย
เออ หงอกดี
ผมหงอกหลาย
ผมเส้นหน่อยทำไมหงอกดีไวเยอะ
มัน
ย้อมเลยนะ
เส้นใหญ่ด้วย
บ่ บ่ใหญ่แล้ว
เส้นใหญ่เหรอ
เดี๋ยวจะย้อมอยู่
บ่ใหญ่แล้ว ฝอยแล้วเดี๋ยวนี้
ฝอย
ตามวัยแล้วนะ
ถอนนี่ก็หมดเลยเด้เนี่ย
ถอนนี่หมด บาง ให้มันหมด มันบอกให้หมด
โอ้ย กูจิไว้ถ้าย้อมก็ได้ดอก งามปานนี้
อยู่ข้างหน้า ถอนเองก็ได้เด้อน่ะ ข้างหน้าน่ะ
ถอนเองมันบ่ออกเลยอีหล่า ถอนเอง
เด้อ ป้าเส้นแยะเลยวะ
หลายตัวข้างหน้าเต็มเลยตรงนี้
อ่ะ ดูเลยนะ
ทุกคนผมหงอกบ่
โอ้ พี่ทุกคน ถ้าเป็นเขานี่ถอนเองเลยเด้อเนี่ย
ถอนบ่ได้ มันลื่น ถอนแล้วบ่ออกเลย
ผมมันมัน โอ้ เต็มอยู่เส้นแยะอยู่เนี่ย
คือยังยายคนหน่อยน่ะ ถอนทางหน้าเราแบบถอนหัวหงอกขาวหมดเลยไหม
เหมือนแบบ ตอจีเหลือเลยแบบนี้
คนหน่อยสอดแม่ขาวหมดเหรอ
อันตอมันถอนง่ายเลยแอล ถ้าอันเป็นตอแบบขนแมว ถอนง่าย มันหักก็มีแอล แอลหัก หักพับ เหลือแต่ตอขาวๆไว้ก็มี ผม
มันเหมือนกับถอนออกบ่หมดนะ มันบ่ถึงรากถึงโคน
ของทุกคนผม
ท่านมีคนถอนไอ้ทุกคนมันหลาย บอกอีใหม่ถอนมันว่าไง บ่ อีแม่
มันเห็นเราขี้คร้านถอนเด้
มาหาพี่น้อย พี่น้อยเห็นดึงเล่นไปเล่นมา กูไปเอาหนีบกัน
เออ มัน
หมดหัวข้าวนี่เลยเด้อวะนี่
ฉันใครว่าถ้าแม่งถอนหิ่งงอกงอกไม่ออกกระ
บ่แม่นดอก
บ่แม่นเด้ เออ มีกันหิ่งถอนหิ่งงอก
ไม่เว้นแต่ว่ามันขึ้นมาใหม่ๆอะไรอย่างงี้นะ
มันเก๋ามัน
เอาไปถอน
แล้วก็แอวอี
มันบ่แม่นผม มันผมคันเหรอ บ่แม่นผมคันเด้อ
ได้เปรียมเรียกเกณฑ์มันอยู่โต๊ะวันนี้มันก็เลยสะดุ้งตื่น
เอาจักนาที
เอา 25 วิ
โอ้ ฮะ
25 วินะ
มึง 25 วิละ 2 นาทีแล้วตอนนี้